กรมการท่องเที่ยวค่ะจัดการอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับเด็ก นายจาตุรนต์ ภักดีวานิชอธิบดีกรมการท่องเที่ยวเปิดอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับเด็กโดยมีตัวแทนค่ะเป็นผู้ประกอบการโรงแรมธุรกิจนำเที่ยวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมนะคะ โดยนายจาตุรนต์มีการชี้แจงนะคะว่าหลังจากโควิด -19 ประเทศไทยก็มีเป้าหมายที่จะพัฒนาเศรษฐกิจให้เติบโตเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและการท่องเที่ยวของประเทศนับว่าเป็นนกลไกที่สำคัญค่ะที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ และในทุกปีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาจะออกรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ทั่วโลกนะคะก็เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการปกป้องเหยื่อการค้ามนุษย์และจัดระดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ของแต่ละประเทศ โดยเมื่อปี 2564 ค่ะประเทศไทยนะคะถูกจัดให้อยู่ในระดับ Tier 2 Watch List มีการรายงานถึงเหยื่อการค้ามนุษย์ที่เพิ่มขึ้นต่อมาประเทศของเราเนี่ยก็ทำการแก้ไขปัญหานี้ได้ดีขึ้นค่ะก็ถูกปรับขึ้นมาอยู่ในระดับ Tier 2 ในปีพ.ศ. 2565 แล้วก็ยังคงอยู่ในระดับ Tier 2 ในปี 2566 ทีนี้เนื่องจากมีการกระทำความผิดในรูปแบบใหม่ๆตามช่องทางออนไลน์นะคะ ในการนี้กรมการท่องเที่ยวจึงได้ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันการค้ามนุษย์โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวกลุ่มเด็กจึงได้มีการดำเนินการจัดทำโครงการการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคลากรเพื่อส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวที่ปลอดภัยและเป็นมิตรกับเด็กขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านการท่องเที่ยวให้มีความรู้ความเข้าใจในการให้บริการและตระหนักถึงการปกป้องและคุ้มครองเด็กจากการค้ามนุษย์และการแสวงหาประโยชน์ทางเพศในทุกรูปแบบ โดยการจัดทำหลักสูตรนะคะสำหรับใช้ในการจัดอบรมเพื่อให้ความรู้แก่บุคลากรด้านการท่องเที่ยวและส่งเสริมการใช้ตราสัญลักษณ์ให้เป็นที่รู้จักในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาการค้ามนุษย์และการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กทุกรูปแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ